เราเจอเห็ดโคนอีกแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องธรรมศาสตร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดอยู่ป่าที่อยู่ข้างๆบ้านผมนะครับป่าที่ผมเคยได้เห็ดโคนนะตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาดู อ่ะไม่ใช่ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ผมเห็นอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็คือเห็ดนะครับ มีหลายดอกเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกกำลังสวยนะครับ นี่นะครับอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งนะครับเห็นไหม นี่นะครับ นะครับ อุ้ยตรงนี้มีสามดอกนะครับ นี่นะครับ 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 อุ้ยยุง ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้เห็ดผึ้ง อันนี้เรามาเจอเห็ดแดงนะครับเห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากนะครับผมขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นถิ่นจะเรียกกันนะครับ นี่ลักษณะของดอกเขาก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับผม ดูเห็ดตะไคร้ดอกนี้ อันนี้เห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะครับ นี่นะครับสวยงามมากครับผมดอกนี้ เพื่อนๆดู เห็ดดอกนี้ เพื่อนๆดูเห็ดดอกนี้ โอ้โห เห็ดโคนครับ เห็ดโคนครับ นี่ เห็ดโคนครับผม ดอกใหญ่มากเลยครับ นี่นะครับ โหมีดอกเดียวด้วย ขึ้นโดดๆไม่มีเพื่อนเลยนะครับ ดูสิ เผื่อเขามีดอกเล็กๆอยู่ข้างๆไม่มีนะครับ เห็ดตะไคร้หน้าเหลืองครับ สวยมากดอกนี้ นี่ครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆครับอันนี้เห็ดโคน นี่นะครับเห็ดโคน แต่ว่าที่นอกเหนือจากนั้นนะครับก็คือ เห็ดมันปูเพื่อนๆ เห็ดมันปูนะครับ นี่ นี่นะครับเห็ดมันปู เต็มเลยนะครับ อืม เห็ดมันปูเต็มเลยนะครับ ดอกใหญ่ด้วยนะครับ รอบนี้ อ่าอันนี้เก็บนะครับ เห็ดมันปูนี้อร่อยมากเลยนะครับ นานๆจะได้แบบ จะได้กินครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับ โอ้ นี่นะครับ ดูสิ คุณพระ โอ้ยยุง ยุงเยอะมาก นี่นะครับโอ้แต่ละดอก นะครับ นี่นะครับ ยุงกัด นี่นะครับ อ๋อ เราก็เก็บแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่า ยุงหามเรามาก โอ้โห เต็มเลยครับ แต่ว่า เราจะไม่สู้ยุงนะครับ ยุงเยอะ อันนี้มีเห็ดเยื่อไผ่ด้วยนะครับแต่วันนี้ไม่เอา เราเจอเห็ดโคนอีกแล้วนะครับนี่ เอาไม่ได้ เห็ดโคนชนิดนี้พอดอกเขาโตขึ้นแบบนี้ขาเขาจะไม่อยู่ลึกนะเพื่อนๆนะ เขาจะเป็นป้อง แล้วก็ขาสั้นๆนะครับผมนี่ ได้สองดอก เพื่อนๆครับเห็ดชนิดนี้นะ เป็นเห็ดพิษนะครับแต่ว่าเขาจะมีความพิเศษนะครับก็คือ เวลาที่ตอนกลางคืนนะครับนี่เวลาตอนกลางคืนเขาจะเรืองแสงนะครับเห็ดชนิดนี้จะเป็นเห็ดเรืองแสงนะครับผม แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะพาเพื่อนๆมาดูตอนกลางคืนได้นะครับเพราะว่าในป่านี้ตอนกลางคืนมันอาจจะแบบ ดูวังเวงน่ากลัวกลัวสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานต่างๆที่เรามองไม่เห็นนะครับแต่จะให้เพื่อนๆดูนะครับเห็ดชนิดนี้นะครับผมเป็นเห็ดพิษนะครับ แต่ว่าเขาจะมีการเรืองแสงตอนกลางคืนนะครับผมนี่ลักษณะของเขาก็จะเหมือนเป็นดอกขาวๆแบบออกเขียวๆสะท้อนเบาๆนะครับผม เนี่ยแหละ แต่ทานไม่ได้นะครับอันตรายนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับนี่ เราได้มาวันนี้นะครับ ก็จะมี ก็จะมีที่ได้มาเป็น เห็ดรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดแดงนะครับผมเห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมากนะครับเห็ดโคนเห็ดมันปูนะครับผมนี่เห็ดมันปูนะครับลักษณะจะเป็นดอกแบบนี้นะครับสีเหลืองๆแบบนี้นะ นี่นะครับ สีเหลืองๆแบบนี้แล้วก็ เห็ดโคนที่เราได้วันนี้ก็จะเป็นเห็ดโคนแบบนี้นะครับ นี่เห็ดโคนดอกใหญ่นะครับแต่ว่าไม่ได้ออกเป็นกลุ่มนะครับออกแค่แบบจุดละดอกนะครับ ได้มา สองดอกนะครับนี่อีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ เห็ดโคน รวมกันได้สองดอกนี้นะครับนี่ แล้วก็เราก็จะได้เห็ดโคนดอกเล็กๆมาอีกสองดอกนะครับนี่นะครับ นี่นะ มา ทีนี้เราก็จะมา ตัดขาเห็ดมันปูนะครับของเราแต่ตัดแบบนี้นะครับ พอเราได้มาแบบนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะมีดำๆอยู่ตรงนี้นะครับผมตัดออกเลยนะครับ จริงๆถ้าเกิด ตัดอยู่บริเวณที่เราเก็บเขา ก็จะดีมากเลยนะครับแต่ว่า ผมทำไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่ายุงเยอะมากเลยนะครับยุงแบบโอ้โห สุมมากเลยครับผม แต่ว่าเราก็จะเก็บนี้แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอาเชื้อเขาไปไปคืนไว้ที่เดิมนะครับ เพราะว่า อ่าผมก็ทำวิธีนี้ตลอดนะ เพราะไม่ได้อยู่ไกลจากที่พักผมเท่าไหร่นะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับผม ไป เดินไปด้านหลังทางลัดก็ได้นะครับ หรือจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างหน้านี้ก็ได้นะครับ ไม่ไกลนะครับ เนี่ยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเห็ดที่เราหามาได้ในวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเห็ดตะไคร่หน้าเหลืองนะครับ เห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดคล้ายๆเห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมากเหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกชื่ออะไรนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้เห็ดผึ้งนะครับ ผม เห็ดรังผึ้งนะครับ อันนี้จะหวานนะครับ ตัวนี้จะไม่ขมนะครับ เห็ดมันปูจะได้เยอะหน่อยนะวันนี้ แต่ว่าอาจจะแก่นิดนึงแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเจอสักเมื่อวานนี้ หรือว่าวันก่อนนี้อาจจะยังพอดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เห็ดโคนนะครับ อันนี้เป็นเห็ดโคนหนึ่งสองได้เห็ดโคนมาสี่ดอกนะครับผม นี่แหละ หลังจากนี้ผมก็จะเอาเห็ดนี้ไปล้างนะครับผมแล้วก็ต้มเอาเก็บไว้ในตู้ฟรีซเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำอาหารเมนูแกงเห็ดให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวรอให้หมดฤดูกาลเห็ดก่อน ช่วงนี้เห็ดออกนะครับ ขอเก็บแล้วก็ตุนไว้ก่อนให้เพื่อนๆดูคลิปเก็บเห็ดให้สนุกสนุกเพลินๆไปก่อนนะครับ อ่าก็จะมีแบบระหว่างช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งขมเห็ดยูคาลิปตัสใช่ไหมครับ มาช่วงนี้ก็จะมีเห็ดแบบ เขาเรียกว่าเห็ดรวมนะครับ อีกหน่อยก็คงจะมีฤดูกาลเห็ดโคน เห็ดอ่าละโงก เห็ดดิน เห็ด เพาะหรือว่าเห็ดถอบอะไรก็ตามต่างนานาก็จะพยายามไปสรรหาแล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เม้นให้กำลังใจกัน แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจในการกดติดตามกด subscribe นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะ ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ได้มีกำลังใจในการไปทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ และหวังว่าจะได้เจอกันในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะ คลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ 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 บ๊ายบายครับ
Sorry ass D J.